วันวานที่พากเพียร สู่วันเกษียณที่ภาคภูมิ งานเกษียณอายุราชการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิริยะสัมมาราม องค์การบริหารส่วนตำบลเว่อ อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ ผู้เกษียณอายุราชการ นางสาวบุษราคัม บรรหาร ตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ประวัติผู้เกษียณอายุราชการ นางสาวบุษราคัม บรรหาร เกิดเมื่อวันที่ 9 มีนาคม พุทธศักราช 2507 เป็นบุตรธิดาของนายแปลง บรรหาร และนางกองแก้ว บรรหาร มีพี่น้องร่วมกัน 8 คน มีบุตรธิดา 1 คนคือ นางสาวเบญจวรรณ เสือเพชร อายุ 34 ปี ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษา ป.7 จากโรงเรียนห้วยเตยวิทยา อำเภอยางตลาด จังหวัดกาฬสินธุ์ มัธยมศึกษา มศ. 5 จากโรงเรียนคณาสวัสดิ์ศึกษา อำเภอเมือง จังหวัดมหาสารคาม ระดับปกศ.สูง เอกนาฏศิลป์ วิทยาลัยครูมหาสารคาม ปริญญาตรี การประถมศึกษา มหาวิทยาลัยมหามกุฏราชวิทยาลัย ประวัติการทำงาน พุทธศักราช 2543 ตำแหน่งผู้ดูแลเด็ก ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิริยะสัมมาราม พุทธศักราช 2552 ตำแหน่งพนักงานจ้างตามภารกิจ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิริยะสัมมาราม พุทธศักราช 2555 ตำแหน่งครูผู้ช่วย ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิริยะสัมมาราม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูวิทยาฐานะ ครูชำนาญการ ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดศรีวิริยะสัมมาราม รวมเวลาปฏิบัติงาน 24 ปี
ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชา บันทึกความดีสูงค่านำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครู ครูยังสังคมจึงอยู่ ศิษย์เชิดชู ครูใน ดวงใจ